สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ ครับเย็นๆวันนี้นะครับ ก็มานั่งฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับ ร้องนะครับ แต่วันนี้พามาดู ตรงส่วนที่ เป็นที่ทำนานะครับ ในแต่อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ กับสวน ที่ปลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับ ตรงโซนนี้ก็นะครับ ผมก็จะปลูก ต้นมะพร้าวรอบ คันนานะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ฝั่งนู่นก็จะมีต้นไผ่ ส่วนแถบนี้นะครับก็จะเป็นต้นยางนานะครับ จริงๆต้นยางนานะก็คือปลูก ปลูก ล้อมรอบที่ไปเลยนะครับ ก็ลงไปเยอะอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้คือ นะครับนาข้าวที่ตัด นะครับ สาเหตุที่ตัดก็เพราะว่าหญ้ามัน มันขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่า ปลูกแบบหว่านนะครับ นะครับทำนาข้าวแบบหว่าน นะมันก็เลยทำให้หญ้า ขึ้นเยอะนะครับ อันนี้ก็เลยตัด นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ เอาน้ำเข้านะครับ เอาน้ำเข้าให้มันเต็มเลยนะครับ ในหญ้ามันก็จะ ขึ้นไม่ทันข้าว เพราะว่าข้าวเนี่ยมันจะขึ้นหนีน้ำได้เร็วกว่า นะครับ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่จะใส่ก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สูตรสิบห้านะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ของบริษัทอะไรก็ได้นะครับ นะแล้วแต่สะดวกนะครับ เนี่ยก็ พื้นที่ที่ทำนาข้าวในโซนนี้ก็ประมาณสักสองไร่นะครับ ไม่เยอะก็คือทำ ทำไว้ดูครับ นะทำไว้ดู แต่ก็ปีที่แล้วก็ได้ประมาณอยู่สิบกว่ากระสอบ นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ทำเล่นๆนะครับ นะครับ ส่วนสาเหตุอีกอย่างนะครับที่ตัด นะครับ ก็เพราะว่าต้นข้าวมันขึ้นไม่เสมอกัน นะครับ ต้นข้าวขึ้นไม่เสมอกันนะครับ เราจำเป็นต้องตัด นะครับ พอตัดเสร็จแล้วนะครับ พอใส่ปุ๋ยปุ๊บเนี่ย ครับ ทีนี้มันก็จะได้สารอาหาร นะครับ แล้วก็ดูดกินสารอาหาร แล้วก็ หล่อเลี้ยงลำต้นนะครับ แล้วก็มันจะ แทงยอด ขึ้นพร้อมๆกัน ข้าวมันก็จะสวยงามขึ้นนะครับ ส่วนหญ้ามันก็จะขึ้นไม่ทันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ หลายสิบต้นที่ปลูกไว้นะครับ ซึ่งก็ปลูกไว้ ค่อนข้างเยอะนะครับ ตลอดแนว คันนานะครับ ก็ไม่ปล่อยให้ทิ้งส่วนต้นนู้นก็กำลัง มีต้นที่ตายบ้างต้นที่ โตบ้างนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย พรวนดินกันไปนะครับ แต่มันก็โต อันนี้ก็เพิ่งได้ ปีหนึ่งนะครับนี่ นะครับโซนนี้ได้ปีหนึ่งครับ เนี่ยนะครับก็เป็น อีกโซนหนึ่งนะครับที่ปลูกต้น ยางนานะครับ ก็ปลูกแซมไปเลยนะครับ คือปลูกตามคันนาไปเลยนะครับ ก็มีกล้วยบ้างมีต้นมะพร้าวที่ลงใหม่บ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็น โซนนาข้าวนะครับ มีเสียงเขียดด้วยนะครับนะ นะก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ต้นยางนาเลยนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ ปลูกค่อนข้างเยอะนะครับ นะเดี๋ยวลองดูว่า มันจะมีเชื้อเห็ด นะครับ เหมือนที่เขา ว่าไว้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ปีนี้ยังไม่เจอนะครับ ว่ามันมีเชื้อเห็ด ยังไม่เห็น หรือว่าต้อง ซื้อเชื้อเห็ดที่เขาขาย ตามท้องตลาดหรือเปล่าครับ มา รดน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ย แล้วก็จะเอาน้ำเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ส่วนคลิปนี้นะครับก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ ติดตามนะครับ เกษตรแบบบ้านๆนะครับทำตามใจปรารถนา อยากทำอะไรทำครับ อยากปลูกแบบไหนปลูกครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำสวนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ